ที่สิบสองสิงหาวารมา ไทยทั้งชาติปลื้มเปรม
ข้าพเจ้าได้จัดนิทรรศการศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้าขึ้นที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ในโอกาสที่ฉลอง ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ข้าพเจ้าเองไปดูเป็นครั้งแรก ตกตะลึง คือไม่เคยคิด ไม่เคยคิดว่า เด็กศิลปาชีพของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเลือกมาเอง เลือกมาเนี่ยจาก หมู่บ้านที่ จากครอบครัวที่ยากจนที่สุด คือว่าเห็นเขามีลูกแยะแล้วก็ยากจน ก็อยากที่จะแบ่งเบาภาระ ตอนนั้นก็ยัง คิดไม่ได้ถึงเดี๋ยวนี้ ก็แค่ว่าให้เขามาทอผ้า ผู้ชายก็หัดมาแกะสลัก หัดมาเขียนรูปอะไรต่างๆเยอะ แล้วก็ให้เงินประจำวันเขา ให้เงินเขาตลอดไป ปรากฏว่าเขาพออกพอใจ และเขามุมานะที่จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง ข้าพเจ้าเองไม่คิดเลยว่า คนไทยของเราเนี่ย ซึ่งจบป สี่ บางคนก็จบไม่ถึงป สี่ จะออกมาเป็นศิลปิน ระดับโลกได้ เพราะชาวโลกมาดูแล้ว อ้าปากค้างจะ ระดับโลกเลย โอ้โห
ที่สิบสองสิงหา
พระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เป็นที่ประจักษ์ชัดในหัวใจปวงชนชาวไทยด้วยสะท้อนชัดถึงพระราชปณิธานแห่งแผ่นดิน ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดินที่จะทำให้ราษฎรของพระองค์พ้นจากความยากจน ด้วยการพระราชทานอาชีพเพื่อเป็นรายได้เสริมแก่ราษฎรในชนบท ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบนเส้นทางการพัฒนางานของแผ่นดินในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงอุทิศพระองค์ทรงงานทุ่มเทกำลังพระวรกายพระราชหฤทัยและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนมากต่อเนื่องยาวนานมากว่า สี่สิบ ปีของการฟื้นฟูและส่งเสริมงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านในทุกท้องถิ่นไทยทั่วประเทศ และที่เห็นอยู่นี้คือผ้าไหมมัดหมี่แพรวาและผ้าไหมอีกหลายชนิดเป็นศิลปะการทอผ้าของชาวอีสานที่เต็มไปด้วยลวดลายหลากหลายงดงาม เครื่องถมเงินถมทอง ศิลปะดั้งเดิมของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งเครื่องจักสานย่านลิเภา นับเป็นงานประดิษฐ์ที่ล้ำค่าจากภาคใต้ เครื่องเงินและผ้าปักลวดลายสวยงามของราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ เกิดจากฝีมือชาวไทยภูเขา ผู้ละทิ้งอาชีพปลูกฝิ่นและหันมาสร้างรายได้เสริมจากงานศิลปาชีพ และนับจากนี้ต่อไปในเบื้องหน้า ศิลป์ของแผ่นดินไทยก็จะได้รับการสืบสานอย่างมั่นคง ด้วยพระราชดำริเรื่องการอนุรักษ์มรดกล้ำค่า ผ่านงานศิลป์แผ่นดิน และแล้วเวลาอันเป็นบันทึกแห่งประวัติศาสตร์ก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการ แสดงผลงานโรงฝึกศิลปาชีพ สวนจิตรลดา ศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้า ผลงานชิ้นสำคัญนับร้อยชิ้นที่สร้างขึ้นอย่างประณีต อันเป็นฝีมือของลูกหลานชาวนาชาวไร่ไทย ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้สร้างชีวิตใหม่ให้กับงานศิลป์ไทย และชีวิตใหม่ให้กับราษฎรผู้ยากไร้ ได้ลุกขึ้นยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่างมีศักดิ์ศรี ตลอดช่วงเวลาแห่งความสุข คือช่วงเวลาที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงชื่นในพระราชฤทัย ด้วยทรงประจักษ์ชัด ถึงความมุ่งมั่นในการร่วมกันสานต่องานหัตถกรรมอันล้ำค่าของแต่ละภูมิภาคไทย ของเหล่าสมาชิกศิลปาชีพ สถาบันสิริกิติ์ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันนี้งานศิลปะแผ่นดินก็ได้ล้วนเกิดขึ้นด้วยจิตวิญญาณของความเป็นช่างศิลป์ไทยที่สุดของงานฝีมือของแผ่นดิน สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงเป็นงานศิลป์อันงดงามเท่านั้น แต่นี่คือเอกลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นศิลป์ของแผ่นดินไทย ที่สำคัญเหนืออื่นใด การดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ผ่านมาได้บ่งบอกชัดว่า พระราชดำรัสอันลึกซึ้งที่ทรงประสานสองประโยชน์ของงานศิลป์ได้ช่วยชุบชีวิตของผู้ยากไร้ และสร้างอนาคตที่สดใสแก่งานศิลป์ของชาติ ได้ปรากฏเห็นแล้วอย่างชัดเจน
ที่สิบสองสิงหาวาร ไทยทั้งชาติปลื้มเปรมเกษมศรี วันเฉลิมพระบรมราชินี ต่างยินดีน้อมถวายพระพรชัย ให้ทรงพระสำราญเจริญยิ่ง ทรงสบสิ่งทรงประสงค์ทุกสิ่ง